พี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายนะคะมื้อนี้เอียงพามาเข้าครัวเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้พามาเฮ็ดอาหารนะคะเอียงสิพามา แนะนำเครื่องนะคะเอียงใช้แล้วเอียงใช้ดีนะคะเครื่องนี้เอียงได้มาจากแม่ย่านะคะเป็นของขวัญ วันคริสต์มาสนะคะพี่น้อง3ปีที่แล้วนะคะใช้มาจั่งใดก็บ่พังพี่น้องมันก็ดีต่อสุขภาพเฮานะคะดีต่อ1ต่อสุขภาพนะคะ2ดีต่อ ผู้ใดกำลังลดน้ำหนักอยู่นะคะพี่น้องเพราะว่าเครื่องนี้มันเป็นเครื่องที่เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะพี่น้องแต่มันเฮ็ดได้หลายอย่างนะคะพี่น้องทั้งอบทั้งทอด ทั้งย่างนะคะ ทั้งเฮ็ดขนมเค้กก็ได้นะคะพี่น้อง แต่ลางคน เอียงคิดว่า ลางคนก็มีแล้วนะคะพี่น้องแต่ลางคนยังบ่มีก็สามารถ ซื้อมาไว้ใช้บ้านได้นะคะดูแลไอ้มันช่วยเรื่องสุขภาพเจ้าของได้นะคะพี่น้อง เอียงเรือนเอียงนี่สิบ่ค่อย กินน้ำมันนะคะพี่น้องนะคะน้ำมันขวดหนึ่งใช้ได้3เดือนนะคะพี่น้อง3เดือนถึง4เดือนสิบ่เปลืองน้ำมันนะคะจั่งซี้นะเอียงคิดว่าลางคนก็รู้แล้วผู้ใดรู้แล้วก็บ่เป็นหยังนะคะพี่น้องผู้ใดยังบ่รู้ก็มาศึกษานำกันนะคะเอียงคิดว่ามันดีต่อสุขภาพนะคะเอียงก็เลยมาบอกต่อนะคะพี่น้อง ใช้แล้วดีนะคะเครื่องนี้มันเป็นเครื่องของ Philips นะคะเห็นบ่คะเป็น Philips รุ่น HD นะคะพี่น้อง ตัว 5 HD 9647ค่ะพี่น้อง นี่มันเป็นยี่ห้อของ Philips นะคะคู่มือนี่มีขายค่ะพี่น้องยี่ห้ออย่างบ้านเฮาก็มีขายนะคะ อันนี้นะคะพี่น้องนี่ข้างในมันจะเป็นตะแกรงสินะคะเห็นบ่คะมันสามารถถอดล้างได้นะคะพี่น้องเนี่ยเห็นบ่คะเฮาก็ไปล้างนะคะ อันนี้ถอดออกได้คือกันนะคะตะแกรงตัวนี้ถอดออกได้ เฮาสิอบขนมปังในหม้อนี่ก็ได้ค่ะในหม้อนี่นะคะนี่ ถอดล้างออกได้นะคะพี่น้อง เนี่ยมันสามารถประกอบได้ค่ะเห็นบ่คะ กดเข้าไปนะคะ แล้วก็ เครื่องนี้อยู่ที่ราคาเอียงบ่ได้มาโฆษณาขายเพิ่นนะคะเอียงว่ามันใช้ดีเอียงก็มาบอกต่อเครื่องนี้อยู่ที่ราคา น่าจะ200กว่าออยโรนะคะพี่น้องบ้านเฮาก็ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะคะมันก็เป็นรุ่นพี่น้องถูกก็มีค่ะรุ่นแพงก็มีค่ะนะคะเอียงว่า Philips มันดีนะคะแล้วก็ วัตต์มันอยู่ที่200วัตต์นะคะ อบไก่เป็นโตได้นะพี่น้องเอาไก่ลงแล้วก็อบนะคะ มาเบิ่งฟังก์ชันมันค่ะพี่น้องอันนี้เครื่องเปิดมันค่ะเห็นบ่ค่ะสีขาวๆนี่นะคะ เปิดนะคะ แล้วแต่องศาเฮากะหมุนเอาเลยค่ะองศามันได้อยู่ที่200นะคะพี่น้องอันนี้คือองศานะคะเห็นบ่คะ นะคะเห็นบ่คะองศา แล้วก็เวลา ตรงนี้คือเวลามันค่ะ เนี่ย เครื่องนี้มัน ทอดย่างนะคะพี่น้องทอดย่าง พวกไอ้ มันฝรั่งอบอีหยังได้เบิดค่ะแล้วก็ขนมได้นะคะส่วนมากเอียงก็สิแต่เก่าบ่ฮู้นะคะพี่น้องก็สิทอดมันฝรั่งให้แฟนกินนะคะมันฝรั่งส่วนมากเอียงสิซื้อมาจั่งซี้ค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ เนี่ย เห็นบ่ค่ะ มันสิเป็นจั่งซี้เขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นก้อนมาค่ะเขาเจ้าสิปรุงมาให้เรียบร้อยนี่มันฝรั่งค่ะเนี่ย นะคะเอียงก็สิเอาเข้าเครื่องอบไร้น้ำมันให้แฟนเลยค่ะเอียงสิบ่ทอดค่ะ นะคะ แล้วก็ไก่มื้อนี้เอียงสิลองมาอันอบไก่นะคะพี่น้องไก่นี่เอียงหมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะอบไก่กับมันฝรั่งนะคะ นี่นะคะมันก็สิบอกอันนี้เห็นบ่ค่ะ นะคะเดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆค่ะพี่น้อง อันแรกนี่คือ ฟังก์ชันอันแรกคือแบบว่าของที่มันเป็นน้ำแข็งค่ะเราเอามาจากฟรีซเลยนี่มาอบก็ได้ค่ะพี่น้องนะคะต่อมาค่ะต่อมาเป็นอบไก่ค่ะเห็นบ่ค่ะอบไก่มันก็สิบอกว่า180เราสิเอาอุณหภูมิสูงกว่านี้เราก็ปรับเอาอันนี้คือนาทีมันนะคะพี่น้อง เราก็ปรับได้คือกันค่ะนาทีมันนะคะนี่คือนาที อันนี้คืออุณหภูมินะคะ อันนี้ของที่แบบว่าออกมาจากช่องฟรีซแข็งเลยนะคะ แล้วก็ไก่ค่ะมันก็สิขึ้นรูปไก่ แล้วก็ปลานะคะ แล้วก็เนื้อนะคะ เราสิอบเนื้อนะคะ นี่มันมีฟังก์ชันมันให้ใส่นะคะพี่น้องใส่ง่ายๆค่ะผู้ใดก็ใส่ได้นะคะพี่น้อง นี่เอียงกับฮักมันคือหยังค่ะเครื่องนี่ ใส่ดีนะคะคือแบบว่าบ่ค่อยได้กินน้ำมันนะคะเอียงก็บ่ค่อยกินน้ำมันนะคะ คือแฟนเอียงก็บ่อยากให้เพิ่นอ้วนไปหลายเอียงก็สิ ใส่เครื่องนี่ถือว่าดีใส่มา3ปีบ่มีปัญหาหยังเลยค่ะพี่น้องบ่แม่นว่าโฆษณาขายนะคะ มันดีต่อสุขภาพเฮานะคะมันดีต่อสุขภาพแล้วก็ไม่ค่อยเปลืองน้ำมันนะคะดีกว่าคนที่เราอยู่ด้วยก็เอามาแบ่งปันนะคะพี่น้องนะคะ วิธีเฮ็ดนะคะ <coughs> มื้อนี้เอียงสิอบไก่นะคะพี่น้องเอียงสิอบใส่นำกันเลยนะคะที่จริงบางคนมันก็อบแยกนะคะเครื่องนี้มัน เฮาอยากกินแซนด์วิชเดี๋ยวบอกไว้ก่อนแซนด์วิชนำมื้อเช้าค่ะพี่น้องเอามาใส่แล้วก็อบแซนด์วิชอบขนมปังเฮ็ดได้เบิดคุอย่างค่ะนะคะ นี่เอียงสิเอาไก่ลงไปค่ะมื้อนี้เอียงสิอบไก่กับอบ มันฝรั่งนำกันนะคะเอาไก่ลงไปเลยค่ะ นะคะ เห็นเนาะ นี่นะคะเอียงสิเอาไก่ลงไปค่ะพี่น้อง เอาไก่ลงไปนะคะ เอาไก่ไว้อีกฝั่งหนึ่ง แล้วเอามันฝรั่งไว้อีกฝั่ง คนอยู่นี่มักกินของมันๆหยังกันค่ะพี่น้องนะคะ เอี้ยงบ่ค่อยอยากให้เพิ่นกินมันปานใด แล้วก็ มันฝรั่งนะคะนี่พี่น้องเห็นบ่คะเอี้ยงเสียลงไปเลยค่ะเอาไว้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ กินผู้เดียว เพิ่นกินผู้เดียวนะคะ ประมาณนี้ นี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ นี่ เอียงสิอบเลยค่ะเอาเข้าไปนะคะ แล้วเอียงก็สิเปิด เนี่ย เปิดเลยค่ะสตาร์ทก็คือตรงนี้ค่ะ นี่เวลานะคะพี่น้องเอียงเอา20นะคะ นี่คือสตาร์ทละพี่น้องนะคะเดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องน่ากินบ่ค่ะนะคะ ไก่นี่มันต้องอบอยู่ที่24นะคะพี่น้องเอียงสิกลับด้านมันนะคะนี่ เฮาสิอบไปอีกก่อนนะคะ แต่ Kartoffeln เฮาสิเริ่มสุกแล้วนะคะพี่น้อง คันคัดไอ้ Kartoffeln ว่าซั่น <laughs> ขอโทษค่ะ คันมันฝรั่งเฮาสิเริ่มสุกเฮาก็เอาออกก่อนนะคะเห็นบ่ค่ะ มันสิเริ่มสุกแล้วนะคะเนี่ย น้ำมันมันสิไหลลงไปอยู่ตารางนะคะพี่น้องเดี๋ยวเอียงสิเปิดให้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวกลับก่อนนะคะอบไปอีกค่ะ กดสตาร์ท พี่น้องมันฝรั่งมันเริ่มสุกแล้วนะคะเอียงสิเอามันฝรั่งออกก่อนนะคะ เอามันฝรั่งออกก่อนสิอบไก่ไปอีกนะคะไก่นี่ต้องอบอยู่ที่25นาทีนะคะพี่น้อง นะคะนี่เห็นบ่ค่ะ เป็นตากินบ่ค่ะอันนี้ บ่มีน้ำมันนะคะเนี่ย ยังสิอบไก่ไปอีกก่อนนะคะ ไก่เฮายังบ่สุกนะคะพี่น้องเห็นบ่ค่ะแต่มันก็เริ่มสุกแล้วล่ะนะคะ นี่ เห็นบ่ค่ะ เริ่มสุกแล้วนะคะ นี่ ยังสิอบไปอีกค่ะ